เปลวสุริยัน พร้อม เปลวสุริยัน พร้อม เปลวสุริยันทำความเคารพสามสี่
เปลวสุริยันสวัสดีค่ะ
โอ้ สีนี้จะขายงามเลย หลีดแปรขบวน
ขบวน ขบวน ขบวน
สามสี่
หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง เฮ้
หลีดพร้อม
พร้อม
หลีดพร้อม
พร้อม
สามสี่
หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง เฮ้
สีแสด
สีแสด สีแสด สีแสดสดใส น้ำใจนักกีฬา สีแห่งความกล้า มุ่งหน้าสู่ฝัน สีแสดแสงสง่า ลีลาท่าเสด็จ สีแสดเรืองฤทธิ์ พิชิตถ้วยรางวัล
สามสี่ สู้ซ่า สามสี่
สู้ซ่า สู้สู้ซ่าซ่า ปาตังก้า ปาตังกี้ สู้สู้ ซี่ซี่ ปาตังกี้ ปาตังก้า สีแสดสู้ซ่า ไหมพี่ สีแสดหุ่นดีสู้ซ่า
สู้ซ่า สู้สู้ซ่าซ่า ปาตังก้า ปาตังกี้ สู้สู้ซี่ซี่ ปาตังกี้ ปาตังก้า สีแสดสู้ซ่า เข้าท่าไหมพี่ สีแสดหุ่นดีเซ็กซี่สู้ซ่า
สู้ซ่า สู้สู้ซ่าซ่า ปาตังก้า ปาตังกี้ สู้สู้ซี่ซี่ ปาตังกี้ ปาตังก้า สีแสดสู้ซ่า เข้าท่าไหมพี่ สีแสดหุ่นดีเซ็กซี่สู้ซ่า
สีแสด ร้ายกาจ สีแสด
ร้ายกาจ
แถวมาโรงเรียนพร้อมไม่พร้อม
พร้อม
พร้อมไม่พร้อม
พร้อม
สามสี่
พวกเราลูกเรือน้ำเงิน ร่วมดำเนินสู่ความเกริกไกร การศึกษาสู่ค่ากว่าสิ่งใด ล้อมรวมใจรักในสถาบัน โพนสูงพัฒนศึกษา แหล่งปัญญาและวิชาสารพัน คุณธรรมชี้นำทางสร้างสรรค์ มุ่งฝ่าฟันยึดมั่นอุดมการณ์ นิยมไทยใฝ่คุณธรรม เลิศล้ำกีฬาก้าวหน้าวิชาการ กนกไทยล้อมแสงเทียนเจิดจ้าตระการ ผู้แดงชัยวัฒน์สัมพันธ์ประสานพัฒนา ชาติศาสนาราชาของไทย เทิดทูนไว้ยิ่งชีพชีวา โพนสูงพัฒนศึกษา ทั่วธาราเชิดชูชั่วนิรันดร์ นิยมไทยใฝ่คุณธรรม เลิศล้ำกีฬาก้าวหน้าวิชาการ กนกไทยล้อมแสงเทียนเจิดจ้าตระการ ผู้แดงชัยวัฒน์สัมพันธ์ประสานพัฒนา ชาติศาสนาราชาของไทย เทิดทูนไว้ชีพชีวา โพนสูงพัฒนศึกษา ทั่วตลาเชิดชูชั่วนิรันดร์
สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด สอง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หลีดแดนซ์ สาม สี่
ไปอีกแล้วบ่ครับ
โยกซ้าย โยกขวา โยกซ้าย โยกขวา เดินเซ เดินเซ เดินเซครับ เดินเซ ยืดอก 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 ยืดอกดิครับ ยืดอก ต่ำ ก้มต่ำ ก้มต่ำ ก้มต่ำสิจ๊ะ ก้มต่ำ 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 ก้มต่ำสิจ๊ะ ก้มต่ำ
ทีมงานอะไรวะ
ลีดก็ยิ้มหน่อย ลีดน่ะ ยิ้ม ยิ้ม
ทีมงานอะไรวะ
เมาคลีดานซ์ครับ เมาคลีลา
ทีมงานอะไรวะ
กับสีแสด.